สปอยมังงะโบรูโตะตอนที่ 53 ซาสึเกะถูกแทงเข้าไปที่ดวงตา สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนโบรูโตะนารูโตะทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเกี่ยวกับมังงะของการ์ตูนเรื่องโบรูโตะนะครับในตอนที่ 53 ซึ่งจะเป็นนะครับสปอยด่วนสปอยแรกนะครับและที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการ์ตูนโบรูโตะในตอนนี้นะครับอาจารย์มาซาชินะครับก็กลับมาเขียนเนื้อเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้ต่อเลยนะครับตั้งแต่ฉบับนี้เป็นต้นไป หมายถึงว่าตั้งแต่ตอน 53 นี้เลยนะครับจึงทำให้เนื้อเรื่องในตอนนี้นับได้ว่านะครับเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ส่งตรงมาเลยจากผู้ที่เขียนนารูโตะตั้งแต่ตอนที่ 1 เลยนะครับก็น่าจะถูกใจแฟนคลับโบรูโตะไม่ใช่น้อยเลยแหละครับสำหรับตอนนี้แต่ผมต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าสำหรับสปอยโบรูโตะตอน 53 นี้นะครับก็ยังมาไม่ครบนะครับคือมาแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ก็มีเนื้อหานะครับที่มันน่าสนใจเลยโอเคแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปรับรู้เรื่องราวนะครับของโบรูโตะสปอยตอนนี้นะครับแต่ผมขอเกริ่นนะครับเรื่องราวก่อนหน้านี้ก่อนนิดนึงละกันสำหรับตอนที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าทางด้านของนารูโตะนั้นที่เปิดโหมดใหม่ของเขามานะครับโหมดแบริออนโหมดซึ่งจะเป็นโหมดนะครับที่รวมจักระของทั้งนารูโตะและก็ทางด้านคุรามะรวมกันจึงเกิดเป็นพลังใหม่ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าหากนารูโตะใช้ไปนานๆแล้วเขานะครับก็จะเสี่ยงตายมากๆเลยซึ่งทางด้านเจ้าอินชิกินะครับมันจึงทำการต่อสู้กับทางด้านนารูโตะนะครับในร่างแบริออนโหมดและเมื่อนารูโตะนั้นในร่างแบริออนโหมดนะครับสามารถโจมตีใส่อิชิกิได้อายุไขของอิชิกินะครับจึงเหลือน้อยลงแบบเยอะมากๆเลยในตอนนี้จึงทำให้มันไม่มีเวลามากเพียงพอในการที่มันนั้นจะทำอะไรแล้วมันจึงทำการนะครับใช้ไม้ตายก้นหีบของมันโดยการที่มันนะครับดึงคาวากินะครับมาหามันนะครับเพราะว่าต้องการร่างภาชนะของคาวากินะครับจึงทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ดูจะย่ำแย่แล้วล่ะครับแต่ทันใดนั้นเองนะครับทางด้านโบรูโตะนั้นนะครับเขาตื่นขึ้นมานะครับแต่ว่าดวงตาของเขานั้นกลายเป็นสีขาว จึงทำให้หลายคนในตอนแรกก็สงสัยเลยครับว่าเฮ้ยหรือว่าโบรูโตะนั้นเนี่ยจะเบิกเนตรโจกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับมันอาจจะเป็นร่างนะครับของโมโมชิกิก็ได้นะครับที่ทำการสิงสถิตอยู่ในร่างของทางด้านโบรูโตะในตอนนี้ ซึ่งในตอนนี้นะครับเหมือนว่าจะเป็นการเปิดเผยแล้วแหละครับว่าน่าจะเป็นร่างของโมโมชิกิมากกว่า เพราะว่าโบรูโตะนั้นนะครับเขาของเขางอกออกมาและเขานะครับทำการต่อสู้กับทางด้านของซาสึเกะซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมกันนะครับโมโมชิกิที่อยู่ในร่างของโบรูโตะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆนะครับพี่แกก็ออกมา อาจจะเป็นเพราะว่านะครับทางด้านอิชิกินั้นนะครับมันมีเป้าหมายในการที่ใช้ร่างของโบรูโตะนะครับที่มีโมโมชิกิอยู่เนี่ยในการเป็นเครื่องสังเวยนะครับของทางด้านสิบหาง จึงทำให้โมโมชิกินั้นนะครับก็ต้องออกมาเพื่อปกป้องตัวเองด้วยนะครับจึงทำการออกมาต่อสู้ แต่หลายคนก็คงจะงงว่าอ้าวในเมื่อออกมาแล้วแล้วทำไมนะครับไม่ไปต่อกรกับทางด้านอิชิกิไปเลยล่ะ เป็นเพราะว่านะครับหากใครลองย้อนกลับไปดูนะครับซาสึเกะนะครับเคยพูดกับทางด้านโบรูโตะไว้ด้วยแหละครับว่าเขานั้นจะทำการยับยั้งนะครับหากว่าทางด้านเจ้าโมโมชิกิที่อยู่ในร่างของโบรูโตะนั้นออกมา นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับในการต่อสู้กันนะครับระหว่างซาสึเกะและทางด้านเจ้าโมโมชิกินะครับที่อยู่ในร่างของโบรูโตะแต่แล้วนะครับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อโบรูโตะนะครับที่มีเจ้าโมโมชิกิในการคุมร่างอยู่ ทำการนะครับใช้คู่ในของมันนะครับในการแทงเข้าไปนะครับที่ดวงตาข้างซ้ายของทางด้านซาสึเกะและในกระบวนท่าเดียวนั่นเองนะครับทางด้านของอิชิกินั้นนะครับทำการกระโดดเตะเข้าไปนะครับที่ทางหน้าของซาสึเกะอีกหนึ่งทีนะครับเรียกได้ว่าซาสึเกะในตอนนี้นะครับถูกยำใหญ่ summer sale เลยแหละครับก็โหบทของพี่แกนะครับโคตรน่าสงสารเลยนะในภาคโบรูโตะนี้ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่านะครับตอนที่ซาสึเกะโดนแทงนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ร่างแยกของซาสึเกะด้วยนะครับเพราะว่าเขาลงไปนอนกองกับพื้นเลยซึ่งอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช็อตสุดช็อกเลยแหละครับเมื่อซาสึเกะนั้นถูกแทงที่ดวงตานะครับซึ่งเขาอาจจะต้องสูญเสียดวงตาก็เป็นไปได้ซึ่งเหตุการณ์นะครับถูกตัดให้ทางด้านของคาวากินะครับในตอนนี้คาวากินะครับถูกทางด้านเจ้าอิชิกินะครับพยายามจะดึงร่างของเขาไปแต่ดูเหมือนว่านะครับอยู่ดีๆนะครับก็มีการปรากฏว่านะครับทางด้านของคาวากินั้นมีหลายร่างเลยนะครับซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าคาวากินั้นนะครับทำอะไรนะครับทำไมถึงเขานะครับถึงมีหลายร่างแบบนั้นแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าคาวากินั้นอาจจะต้องเป็นคนที่ต่อสู้นะครับกับทางด้านของโบรูโตะนะครับที่มีเจ้าโมโมชิกิในการคุมร่างอยู่เพื่อทำการยับยั้งโบรูโตะในตอนนี้เพราะว่านารูโตะนั้นนะครับเขาก็หมดแรงจากการต่อสู้นะครับจากการที่เขานั้นใช้โหมดแบริออนโหมดไปแล้วส่วนซาสึเกะในตอนนี้นะครับก็บาดเจ็บอย่างหนักที่ดวงตาของเขานะครับที่ถูกทางด้านของโบรูโตะนั้นนะครับใช้คูไนนะครับในการแทงเข้าไปในดวงตาของเขาขอตัดมาที่ทางด้านของนารูโตะหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อใครลืมไปนะครับที่นารูโตะนั้นเป็นร่างแบริออนโหมดในตอนนี้นะครับเขากลับมาเป็นร่างปกติแล้วนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับให้กับทางด้านเจ้าอิชิกิเนื่องจากว่านั้นนะครับยังไม่สามารถควบคุมพลังนะครับได้ 100% บวกกับว่าพลังนี้นะครับค่อนข้างจะเปลืองพลังของเขามากๆเลยก็อันนี้นะครับเป็น spoil คร่าวๆนะครับของมังงะโบรูโตะตอนที่53นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมีการพูดถึงตอนนี้เพิ่มเติมแล้วกันเนาะก็อย่างที่เราเห็นเลยแหละครับว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์พวกพระเอกนั้นคือย่ำแย่แล้วแหละครับไม่ว่าจะเป็นนารูโตะเอยนะครับที่บาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็หมดพลังทางด้านการต่อสู้ไปแล้วส่วนซาสึเกะนั้นนะครับก็บาดเจ็บอย่างหนักด้วยเช่นกันนะครับเมื่อเขาเนี่ยถูกแทงเข้าไปที่ดวงตาข้างซ้ายของเขาซึ่งเขานะครับก็ถือว่าบาดเจ็บหนักเลยนะแถมถูกเจ้าอิชิกินะครับทำการโจมตีลงไปนอนกองกับพื้นอีกจึงทำให้นะครับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับทางด้านโบรูโตะนั้นเขาจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้เพราะหากเขานั้นนะครับยังถูกเจ้าโมโมชิกินั้นนะครับในการคุมร่างกายเขาแบบนี้อีกแล้วก็นะครับก็น่าจะเป็นผลที่ไม่ดีมากกว่านะครับเป็นเพราะว่านะครับเขาเนี่ยก็อาจจะถูกคืนร่างไปเลย 100% ก็ได้หรือไม่แน่นะครับเขาอาจจะต้องฆ่าพ่อของเขาหรืออาจารย์ของเขาก็เป็นไปได้จึงต้องรีบคืนร่างกลับมานะครับแล้วเราก็ต้องไปรุ้นให้คาวากินั้นนะครับสามารถนะครับจะช่วยเหลือทุกคนได้เพราะคาวากินั้นนะครับก็น่าจะช่วยทางด้านฝั่งของโบรูโตะอยู่แล้วคาวากินะครับอาจจะต้องทำการสู้กับโบรูโตะก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าต้องการยับยั้งนะครับไม่ให้โบรูโตะนั้นทำอะไรนะครับที่มันเกินเลยไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเจ้าไอโมโมชิกิเนี่ยในการคุมร่างอยู่ซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็ยังมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้นะครับถือได้ว่าเข้มข้นเลยแหละครับการต่อสู้แต่ละอย่างนะครับซึ่งก็จะเป็นการกลับมานะครับของอาจารย์มาซาชิในตอนนี้ด้วยเพื่อนๆคิดว่านะครับมันมีความแตกต่างจากเดิมไหมนะครับจริงๆผมว่ามันก็ไม่แตกต่างจากเดิมเนาะเพราะว่าที่เราบ่นๆกันตอนแรกนะครับที่แบบว่าเอารุ่นเก่ามายำซะเละเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนารูโตะเอยหรือทางด้านซาสึเกะนะครับผมเห็นมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นโครงเรื่องนะครับที่ทำการวางไว้ก่อนหน้านี้แล้วยังไม่สามารถปรับแก้ได้โอเคเราก็ต้องแบบว่ารอก่อนแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไร รอผ่านไปสัก5ตอน10ตอนนะครับถ้ามันไม่ work มันไม่ดีเหมือนเดิมนะครับโอเคก็ค่อยไปว่ากันอีกทีซึ่งเราก็จะได้เห็นเลยแหละครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะครับมันดูเดือดมากๆและเรานะครับยังไม่รู้เลยว่าจะมีใครนะครับเป็นฝ่ายที่รับชัยชนะไปนะครับเพราะอย่างนารูโตะเนี่ยก็เปิดโหมดใหม่มาแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถต่อกรกับเจ้าอิชิกิได้เราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าจะสามารถนะครับทำให้อิชิกินั้นที่เหลือเวลาการต่อสู้น้อยนิดขนาดนี้จะยังมีชีวิตนะครับในการต่อสู้ได้อีกไหมเลยครับหรือว่าทางด้านของพวกโบรูโตะนั้นนะครับจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้เหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะผมขอให้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางเลยตอนนี้นะครับผมก็พยายามทำการ์ตูนให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถรับชมเรื่องราวต่างๆให้มันมากมายไปนะครับก็พยายามจะทำให้ได้วันละ2คลิปนะครับวันไหนทำไม่ได้จริงๆก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆไงเพราะแต่ละคลิปนั้นก็ต้องหาข้อมูลเวลาทำตัดต่ออีกนะครับมันก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับต้องขออภัยจริงๆก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับทั้ง2ช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวตัวเต็มนะครับของมังงะตอนที่53เนี่ยมันน่าจะใกล้มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวทุกคนนะครับรอรับชมแล้วกันเนาะสำหรับสปอยตอนนั้นโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ